ว่ากินได้ค่ะถ้าใส่หมูใช่ เพราะว่าโควิดที่ใครก็ไม่ค่อยไปไหนกัน
อ๋อเจอร้านไก่ย่างชื่อว่าจิ้งหรีดไก่ย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อขายทุกวันไหมครับเนี่ย
หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อยู่วันอาทิตย์
ค่ะ
อ๋อช่วงนี้โควิดขายดีไหม
ก็ได้เรื่อยๆค่ะเรื่อย
เรื่อยๆ อ๋อเพราะว่าของกินคนก็จำเป็นต้องซื้ออยู่
ๆค่ะ
อ๋อดูน่ากินมากครับ ผ่านมาบังเอิญไม้ละเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
ไม้เล็กนี้5 บาทค่ะอันนี้10 บาท
อ๋อช่วยกันขายทั้งครอบครัว
ค่ะเป็นของครอบครัว
อ๋อครับ อ๋อเดี๋ยวนี่ครับบรรยากาศย่าง
ลงพอโรงเรียนเปิด
ก็จะเห็นได้ว่าย่างกันสดๆเลย คนขายนี่ชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อจิ้งหรีดค่ะ
อ๋อพี่จิ้งหรีดเลย
ค่ะ
อ๋อตามชื่อเลยเนี่ยครับ จิ้งหรีดไก่ย่างอ๋อเบอร์โทรก็ตามนี้นะ
ค่ะ
เผื่อใครโทรมาถามว่าไก่ย่างหมดยัง สั่งล่วงหน้าได้เหมือนกัน
ค่ะสั่งตามแอนก็ได้ค่ะ
อ๋อมีส่งถึงบ้าน
ค่ะ แอ
ก็
นบริการ
อืม นี่ครับเจนว่าโอ้ใกล้หมดแล้ว
ค่ะใกล้หมดแล้วค่ะ
โอ้ขายดีมาก
เหลือแค่นี้แล้ว
เพราะว่าถ่ายให้ดูจะได้เห็นว่าร้านพี่เขานี่สดทุกอย่าง <laughs> คือขายกันขายไม่ค่อยทัน
ค่ะ
ไม่มีค้างคืน
ค่ะไม่มีของเหลือไม่มีของค้างค่ะ
อ๋อเดี๋ยวช่วยชิมสักไม้หนึ่ง
ได้เลยค่ะชิมเลยชิมเลย
ไม้นี้เท่าไหร่
สบาย10 บาทค่ะ
โอเคครับ นี่ครับได้มาแล้ว ไม้นี้เท่าไหร่
10 บาทค่ะ
โอ้ไม้ใหญ่อยู่ ดีกว่าซื้อลูกชิ้นนะลูกชิ้น10 บาทได้น้อยกว่า นี่ครับ ก็ย่างกันสดๆ
ทำเองมันเอง
อืม
ทำเองสูตรเฉพาะของครอบครัว
รสชาติอร่อย
สิ่งนี้มันดีนะ ทุเรียน
ก็ฝากร้านพี่จิ้งหรีดด้วยนะเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงครับขายย่าง
ตี 5ค่ะ
อ๋อโอ้หัวรุ่งเลย
ค่ะ
อ๋อถึงประมาณตอนบ่ายได้ไหม
ค่ะถึงบ่ายโมง
อ๋อจะหมดประมาณบ่ายๆ
ค่ะ
โอเคครับก็ฝากร้านพี่เขาด้วยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนปากพนัง
ค่ะ
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ